หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม FC Mobile ต้องนี่เลย CookieLand Shop เติมไวเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถทักไปทางเพจหรือกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีชาว FC Mobile นะครับ วันนี้อยู่กับผม Rewwy นะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสกิลดีๆสกิลหนึ่งนะ นั่นก็คือกระดกบอลหรือว่า Flick Up Jog นะ ซึ่งสกิลเนี้ยสามารถใช้ได้ทุกตัวเลยรวมไปถึงโกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการใช้เบื้องต้นก่อนนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะใช้แล้วล่ะ แต่ว่าบางทีมันไม่พุ่งไปข้างหน้า หรือว่ามันกระดกอยู่กับที่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะ มาครับ เรามาดูวิธีการกระดกบอลกันก่อนครับ การกระดกบอลเนี่ยก็คือกระดกเดินไปก่อนนะ เดินไปข้างหน้าแล้วก็กระดกอย่างนี้แล้วก็กดวิ่งนะครับ แล้วถามว่ากดวิ่งแล้วกระดกได้ไหม ผมมองว่าได้นะ แต่บางจังหวะเนี่ยมันอาจจะมีขัดๆนิดนึง เช่นแบบนี้นะ กดวิ่งปุ๊บ กระดกเนี่ยเห็นปะบอลมันจะห่างเท้าครับ เพราะแพทเนี้ยคือมันค่อนข้างจะจับบอลยาวนะครับ จังหวะที่เราวิ่งนะ ฉะนั้นผมแนะนำคือให้เราอ่ะจับบอลปุ๊บขยับไปข้างหน้านิดนึงไม่ต้องวิ่งแล้วก็กดกระดกแล้วก็วิ่งไปนะครับ แบบนี้มันจะทำให้ตัวเนี่ยมันพุ่งไปข้างหน้ามากกว่านะ นี่เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวบ้าง มันมีแต่กาเรตเบลใช่ไหมเดี๋ยวลองเป็นคาวินชาร์ปขยับไปข้างหน้าปุ๊บกระดกวิ่งอ่าเห็นไหม เนี่ยตัวมันจะพุ่งนะครับ แต่แต่ผมจะบอกว่าเรื่องการกระดกบอลเนี่ยเราต้องดูดีๆนะ เพราะว่ากระดกบอลเนี่ยมันใช้ได้ในแนวตรงเท่านั้นนะ คือถ้าเราจะมากระดกอิงๆเนี่ย มันค่อนข้างจะยากนะครับ คือเราวิ่งวิ่งปุ๊บหักปุ๊บกระดกเนี้ยมันค่อนข้างยากนะ คือมันจะติดตัวเขานะหมายถึงว่าบอลนะมันไม่ติดหรอกแต่ตัวเราเนี่ยแหละจะติดเขานะ ฉะนั้นคือเราใช้แค่จังหวะที่มันวิ่งเข้ามาตรงๆข้างหน้าเราแล้วเราก็กระดกบอลนะครับ อย่างนี้กระดกปุ๊บเราวิ่งไปเลยนะ แต่ผมจะขอเตือนนิดนึงนะครับ เรื่องสกิลการกระดกบอลเนี่ยมันคือมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่ามันจะผ่านได้ มันอยู่ที่จังหวะจริงๆนะครับ เพราะว่าบางทีบอลผ่านไปแล้วแต่ตัวเราไม่ผ่านนะ แล้วพวกตัวเล็กๆเนี่ยกระดกได้ไหม ผมมองว่ากระดกได้นะ แต่ว่ามันมันไม่โกงเหมือนพวกแบบบาสเทนด็อกบาร์หรือว่าตัวสูงๆนะครับโดยอ้วนกระดกได้ไหมก็พอได้ครับ แต่ ซี อาร์ เซเว่น ก็กระดกดีกว่า ผมรู้สึกว่าสกิลการกระดกบอลเนี่ยเหมาะสำหรับกองหน้าที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ขึ้นเท่านั้นนะ ถ้าต่ำกว่านั้นผมมองว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นยิ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่ำลงไปเนี่ยคือยิ่งไม่ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะว่าการกระดกบอลเนี่ยมันจะโกงแค่ไหนนะ มาดูการกระดกบอลเป็นช็อตเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ เห็นไหม ถ้ากระดกบอลเนี่ยบอลมันจะค่อนข้างจะห่างนะ แต่ว่า speed อะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะไวนะ เห็นไหมว่าบาเทนเนี่ยกระดกเหมือนตอนสับเลยนะครับ สมัยแบบ patch ก่อนๆนะ ยิ่งลูกนี้นะเห็นไหม ซี อาร์ เซเว่น กระดกบอลแล้ววิ่ง speed ต้นเนี่ยจ๋ามากๆเลยครับ แต่กระดกบอลเนี่ยข้อแม้มันก็เยอะคือมันไม่เหมือนสับเนื้อมันได้แค่แบบตรงๆเท่านั้นนะครับเหมือนที่กล่าวไป มาดูกันแบบเต็มเกมครับวันนี้เราเจอกับทาง แซด ที เค นะครับมาในแผนของ สี่ สอง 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 แล้วก็ของผมนะครับมาใน สี่ สาม สาม Holding นะก็บอกเลยว่าตัวกระดกบอลทั้งนั้นนะครับยกเว้นลาฟินยานะครับเขาเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับ ตอนนี้ครับ มาที่เปเล่ เปเล่สับแล้วออกข้างมาให้ไจจินโยครับไจจินโยเปิดเคลียร์มาอย่างนี้มาตินี่สกัดได้ครับบอลซัมบอตต้าเก็บได้ครับมาที่ใครเอ่ย มาที่โรนัลโดแล้วตอนนี้จังหวะนี้บาเทนครับมาที่กุลิต ออกไหลข้ามมา มาลองลาฟินยากระดกบอลครับก็กระดกแล้วก็พุ่งอยู่นะแต่ผมรู้สึกว่าพวกตัวใหญ่ๆเนี่ยน่าจะกระดกดีกว่าแล้วก็มีโอกาสผ่านฝั่งตรงข้ามมากกว่านะพวกตัวเล็กๆแบบลาฟินยาอะไรเงี้ยผมมองว่ายังไม่ได้แบบกระดกแล้วแบบทิ้งห่างหรือว่ากระดกแล้วมีโอกาสผ่านไปขนาดนั้นนะคือสกิลการกระดกบอลเนี่ยมันใช้สำหรับแบบพวกตัวสูงๆเลยอีซักบาเทนอะไรประมาณนี้ร้อยแปดสิบห้าขึ้นไปยิ่งดีครับแล้วเรื่องความสูงของการกระดกบอลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสรีระร่างกายของนักเตะเราด้วยนะมาที่คริสเตียโน่คริสเตียโน่ทำไมจังหวะนี้กระดกบอลไปแล้วนะครับทำให้เขาเข้าพรวดแล้วก็วิ่งยาวไปเลยนะคริสเตียโน่จังหวะนี้คริสเตียโน่เลี้ยงอยู่ครับจะ lane change แต่ติดแต่บอลยังอยู่ที่เราครับบาเซนจังหวะนี้มาอย่างนี้กระดกบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็อนาล็อกแล้วโดนเขาแย่งบอลไปนะไม่รู้จะเล่นท่าอะไรเยอะแยะครับเปเล่อิลาติโก้แต่ติดในส่วนของกองหลังแล้วนะครับตอนนี้เป็นเกมส่วนของเราครับตอนนี้ครับโรนัลโดกระดกบอลอีกแล้วครับสกิลกระดกบอลตอนนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆครับจังหวะนี้ตีลังกาอากาศลูกสูตรนะครับแต่ว่าไม่ได้แล้วครับตอนนี้ติดโคตรยากเลยสำหรับลูกสูตรแบบนี้นะก็การกระดกบอลนะผมรู้สึกว่า เราแค่กดใช้จังหวะที่เราไม่โดนดึงก็ได้อะคือจังหวะที่เราโล่งๆอะไรเงี้ยกดกดใช้ไปเถอะผมว่ามันยังไงก็มีโอกาสหลุดสูงนะครับจังหวะนี้บาเซนเลนเชแล้วกระดกบอลหวดไปเลยหนึ่งจังหวะโอ้โหทำประตูไปจากลูกกระดกบอลแล้วครับและอย่างนะครับคือการกระดกบอลนะผมจะบอกว่ามันมีเทคนิคการยิง power shot แบบกระดกบอลนะคือกดกระดกบอลปุ๊บปัด power shot เลยอ่ะเอออันเนี้ยมันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถยิง power shot ได้รวดเร็วกว่าแบบอื่นนะแบบว่าแบบง้างเท้ากับพื้นอะไรเงี้ยแต่ประเด็นหลักเลยคือมันควรจะเป็นตัวเท้า ห้าห้า นะแล้วก็ค่าวอลเล่สูงนะไม่งั้นลูกมันจะเหินมากๆนะครับลาฟินยาแล้วครับกระดกบอลมาจากนี้กระดกบอลอีกจังหวะแล้วก็ lane change จังหวะนี้ทำไง lane change แล้วก็ปั่นไปเลยครับแต่ติดเซฟนอยเออร์นะดีแค่ไหนนะครับว่าไม่ไปโดนหัวบาเทนนะครับไม่งั้นเราอดลูกเตะมุมนะเปิดเข้าไปจริงง่ายๆครับกุลิตโมงแต่ไม่ได้ครับเป็นเกมของเขาเปเล่ครับเปเล่หาบอลไม่เจออีกส่งคืนหลังเซตเกมใหม่ครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่ลาฟินยาลาฟินยากระดกบอลอีกแล้วแต่ติดนะครับ คือแมตช์นี้ผมเน้นแบบการกระดกบอลเลยนะให้เพื่อนๆเห็นว่าการกระดกบอลเนี่ยมันใช้ได้สถานการณ์ไหนบ้างเทียบอะไรอย่างงี้บ้างนะบาเทนกระดกบอลแล้วแต่ก็หมดครึ่งแรกไปก่อนนะครับจะอธิบายก็ไม่ได้อธิบายนะมีจังหวะเสียวแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็เป็นลูก สองศูนย์ จากสกิลการกระดกบอลนะครับแล้วลาฟินยากระดกบอลจังหวะแรกแล้วตัดในนะมาครับคริสเตียโนโรนัลโดครับมาที่จูด จูดไหลมาที่กุลิตแล้วก็ส่งมาให้ใครไม่รู้นะมาที่ลาฟินยาลาฟินยาอันนั้นหลอกแต่ติดเท้าของเตโอเขานะครับตอนนี้ครับส่งติดเบเกนบาวเออร์เราคริสเตียโนโรนัลโด มาที่ราฟินญาแล้วไหลมาให้บาเทนกระดกบอลหนึ่งจังหวะแบบนี้โล่งๆแล้วก็หวดไปหนึ่งจังหวะแต่ติดเซฟนอยเออร์อีกแล้วนะก็บอกเลยว่าโก patch นี้โคตรจะเหนียวเหนียวเวอร์เหนียววางอะไรขนาดนั้นครับตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นจากทีมเรานะครับ ไปครับเปิดโมงเข้ามากุลิตโมงไม่ได้อีกแล้วนะใครเก็บบอลนะครับจังหวะนี้เป็นยูเซบิโอครับเอ้ยขออภัยครับเอนดิกเอนดิกทำไงเอนดิกส่งออกมาให้ดักลิสแล้วกลับมาที่เอนดิกอีกเอนดิกดึงหนึ่งจังหวะแล้วพลิกมาส่งไหลมาสวยๆให้เปเล่เปเล่ทำไงครับเปเล่หาตัวส่งอีกแล้วแต่ติดอ้าวจับบอลไม่ดีนะครับแผ่นนี้จับบอลแย่มากก็ผมจะมีเทคนิคการจับบอลดีๆครับคือหันอนาล็อกไปหาเขาแต่กลับมาก่อนเบลกระดกบอลครับเบลกระดกบอลอีกทีครับโอ้โหติดก็กลับมาที่การจับบอลนะคือผมรู้สึกว่าการจับบอลของแพทเนี้ยมันค่อนข้างแย่ใช่ป่ะผมก็เลยจะแนะนำว่าถ้าเราแบบจะจับบอลอ่ะให้หันลูกศรไปทางทิศทางที่ลูกบอลมันมาก่อนและอย่างคืออย่ากดส่งยัดบ่อยครับถ้ากดส่งยัดก็คำนวณระยะแรงดีๆนะผมรู้สึกว่าแพทนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วใครที่มีปัญหากับว่ากดวิ่งแล้วบอลมันห่างเท้าผมรู้สึกว่าแพทนี้อ่ะคือถ้าเลยกลางสนามของเขามาแล้วอ่ะหรือว่ากลางสนามของกลางสนามอีกทีของเขาใช่ป่ะเราพยายามไม่ต้องกด speed แล้วอ่ะก็เลี้ยงเลี้ยงจี้จี้ใช้ skill อะไรเงี้ยหนึ่งจังหวะอะไรเงี้ยยิงดีกว่าเนอะเพราะว่าถ้ากด speed อ่ะมันจะค่อนข้างทำให้รู้สึกว่าตัวมันเนี่ยจะจับบอลค่อนข้างจะห่างนะครับแต่ครับกระดกบอลแล้วจะยิงแต่ติดในส่วนของคันนาวาโลนะก็ไหลออกมาที่เอนดิกครับ มาที่ดักลิส ตอนนี้เราตัดบอลได้ครับเป็นเกมตัวเราเบลครับเบลทำไงเบลหาตัวจ่ายครับเบลจ่ายมาที่โรนัลโดอาร์ไนแล้วก็กระดกบอลแล้วก็อะไรหาบอลไม่เจอโอ้โหบอกแล้วบอลห่างเท้าดีชิบหายตลอดนะครับก็เป็นสกอร์จากกุลิตไปนะครับจากลูกมั่วๆนะก็ skill การกระดกบอลก็ผมจะย้ำอีกทีนะกระดกบอลเนี่ยควรใช้แบบเส้นตรงเท่านั้นนะแล้วก็ควรเว้นระยะห่างกับเขากับเราก่อนนะคือถ้าเราไปกระดกแบบชิดๆติดๆเขาเนี่ยมันมีโอกาสที่ตัวเราอ่ะจะชนเขาแล้วเสียฟาวล์ได้นะคือบอลน่ะมันรอดไปอยู่แล้วแหละแต่ว่าตัวเราจะไปฟาวล์กับเขานะและอีกอย่างคือตัวที่จะกระดกบอลดีนะก็คือตัวที่ ตัวแบบมีสรีระร่างกายที่ค่อนข้างจะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าขึ้นนะและอีกอย่างเลยคือกระดกบอลเนี่ยสามารถกระดกแล้ว power shot ได้แต่ควรจะเป็นตัวที่ค่าวอลเล่สูงและเท้า ห้าห้า นะครับก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมหาหาร้านเติมเกมที่เติมไวปลอดภัยแน่นอนต้องที่นี่เลย Cookie Land Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land นะครับ